สวัสดีครับวันนี้มาพบกับน้องภูมิอีกเช่นเคยนะครับผมที่ช่องเซลภูมิล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมพบกับน้องภูมิก็จะได้พบกับสิ่งพิเศษพิเศษรถสวยๆใครที่กำลังมองหารถวิ่งงานคางชนคางแฟตเคอรี่หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมวันนี้น้องภูมิพามาดูกระบะตอนเดียวหรือหัวเดียว ในตัวนี้เลยคันนี้เป็นเจ้าตัว Toyota Hilux Revo 2.4J นะครับผมปี 2021 นะครับผมเป็นปีใหม่ๆเลยนะครับผมได้เป็นกระจังหน้าหมูป่าอย่างนี้ความพิเศษเป็นยังไงเรามาชมกันเลยครับดูครับในส่วนที่บอกไปในตอนแรกนะว่าคันนี้เป็นกระจังหน้าโฉมใหม่นะเป็นกระจังหน้าหมูป่าดูครับความสวยงามของกระจังหน้าเนาะจะเป็นสีดำด้านนะครับผมอย่างนี้เลยลูกค้ามาพร้อมกับไฟคู่หน้าฮาโลเจนนะครับผมตัวนี้และที่สำคัญตัวนี้ช่องระบายรับลม ใช้งานดีแน่นอนครับคันนี้ไฟใสๆอย่างนี้รถใหม่ๆเลยนะครับคันนี้ปี 21 ด้วยนะรับรองเลยคันนี้และใครเป็นสายแต่งซิ่งนะครับผมสายซิ่งแนะนำเลยนะครับผมใช้วิ่งงานได้ด้วยเนาะคันนี้ เราไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันนะครับผมว่ามันจะมีความพิเศษยังไงบ้างคันนี้ดูปีใหม่ก็จะต้องมากับพร้อมของใหม่ๆกันนะครับดูครับตรงนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับรอบคันนะครับผมเป็นปี 21 เนาะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power 3 ก้านนะครับผมมาพร้อมกับระบบ airbag คู่หน้านะครับผมเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง touch screen แล้วนะคันนี้บอกเลยและที่สำคัญระบบแอร์เป็นระบบ manual นะคันนี้เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับผมคันนี้ขับกันไปแรงๆเลยนะครับผม ซัดกันไปยาวๆวิ่งงานกันได้ระยะไกลบอกเลยคันนี้และที่สำคัญเบาะหนังสีดำนะครับผมสวยงามมากคันนี้ทำความสะอาดง่ายอีกด้วยเนาะ และไฮไลท์ของเรานะครับผม ตู้ทึบตัดใหม่สูง2 เมตร 10นะครับผมลูกค้าซื้อไป ได้ตู้ทึบตัดใหม่ด้วยนะลูกค้าผมรับประกันเลยจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมขับอีกลูกค้าซื้อไปไม่ต้องห่วงเรื่องด่านเรื่องอะไรผ่านทุกด่านครับเพราะว่าคันนี้เราจดทะเบียนลงเล่มให้ลูกค้าพร้อมขับขี่ใช้งานกันเลยนะครับผมล้อด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นล้อกระทะคู่หลังนะครับผมคันนี้ดอกยางเป็น Bridgestone เนาะคันนี้ Bridgestone ขึ้นชื่อเรื่องยางอยู่แล้วนะครับผมขับขี่ปลอดภัยอย่างแน่นอน ดอกยางแน่นๆล่องลึกติดเกาะถนนอย่างแน่นอนนะครับผมขับกันไปยาวๆเลยดูครับในส่วนของกันชนหลังเนาะเดิมๆจากทางโรงงานนะครับผมภูมิรับประกันเลยนะรถของเราไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ ร้านล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์รับประกันเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะครับผมมาเรามาดูในส่วนของตู้ทึบภายในตู้ทึบกันว่ามันจะใหม่อย่างที่ว่าหรือเปล่า นี่ครับ เปิดมาบอกเลยว่ากริปนะครับผมคันนี้เป็นตู้ทึบตัดใหม่สูง2 เมตร 10เนาะบุไม้อัดให้4 มิลเพิ่มเสริมความแข็งแกร่งของตัวรถรับประกันไม่มีรอยรั่วซึม แน่นอนขับไปยาวๆเลย ครับผมดู รอบรถกันนะครับผม สวยงามมากๆอย่างที่บอกไปว่ารถมันปี 21 เนาะ มันปีใหม่แน่นอนคันนี้วิ่งได้ประมาณปีกว่าๆเองคันนี้รับประกันความใหม่ รถยังใหม่สภาพใหม่วิ่งน้อยๆนะครับคันนี้รับประกันเลยนะภูมิจัดให้นะครับผมและถ้าหากใครสนใจนะครับผม คันนี้จัดมาให้ในราคาเพียง 449,000 บาทหรือผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าหากใครสนใจนะครับผมสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 090-894-4095 นะครับผมภูมิจัดให้ยินดีให้บริการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe รับชมคลิปต่อไปกันได้เลยนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร รอติดตามครับวันนี้ภูมิลาไปก่อนสวัสดีครับ